ถูกกี่งวดแล้วนี่
ฉันก็ถูกเลยแต่มันไม่คุ้มแต่95ก็คุ้มหน่อยงวดนี้0616ก็ถูกงวดนั้นก็คุ้ม13ได้22หน่อยที่ยายแม่สวยมาน่ะ
แม่สวยให้22กันเลย
ร่ำให้รวยให้โดนรางวัลที่หนึ่งก็เขาว่าคนดูแลก็ขอให้สำเร็จแม่ก็อย่าติดตามบุญบารมีเที่ยวแรกอะที่จริงฉันน่าจะซื้อ137จะ500ฉันก็ได้50,000
สาธุ สาธุ
เจอกันเนี่ย
ฉันก็เอา
ครับครับ
ขนลุกเลยเนี่ย
อยากให้รางวัล
พูดแล้วขนลุก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ชันเลยนะ
อาจารย์ก่อนโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตามผมมาตั้งแต่อาจารย์นอตตี้ดูนะโอ
อาจารย์นอ้ตตี้ฉันก็ไม่มีดวงเลยเอาไฟ
ไม่มีดวงไม่มีดวง แล้วงวดนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหมนี่ตั้งแต่ดูมานี่ดูได้กี่งวดแล้วนี่
ได้137กับ95แล้วงวดที่แล้วฉันไม่ดูที่ใครได้316ฉันก็ไม่ได้ดูแล้วก็ใครได้706ฉันก็ไม่ดูฉันไม่ดูแม่หอมหวนฉันก็ถูก1606 หน่อยเดียว
ถุงใส่นี่ ใส่ นี่วางก่อนดิ
นี่เดี๋ยววันเกิดยายหอมหวนฉันจะไปวันที่ 6เนี่ย
วางก่อน ไอ้นี่เทวางก่อน
ไหนหวน
มาค้างนี่ก่อนเดี๋ยวจะไปอุดรพรุ่งนี้ไปค้างอุดรยายหอมหวนเขาเกิดที่6 ยายหอมหวนเขาถูกเยอะ
โอ้ ถูกดีนะยายหอมหวนเนาะ
เกิดวันที่6เขาถูก06ถูก 16ถูกเกิด้ 06
โอ
มองจัด
สามตัวตรงเลย
โอ้ย
คุณแม่หอมหวน
อ๋อ
เขาถูกเยอะ
สุดเยอะของ
ได้อะไรมาถวายปู่เนาะเยอะแยะเลยหมดเลยนี่
เนี่ย
เราให้คุณแม่เขาเตรียมของก่อนเลยครับด้วย
รถเอา
FC ดั้งเดิม
สูง
แต่แปลกนะงวดนี้เนาะเลขก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคนถูกเยอะจริงๆเลย เลขสวยๆไม่ออก <laughs> เดินเข้าไปอีกเป็นเกือบกิโลนะแม่
เหรอ
ใช่ก็เดินในร่มนี่หรอก
เหรอลมอยู่ใช่
เดินสบายสบายครับเดินในป่าในอะไร ทางเดินค่อนข้างจะดีนิดนึง ค่อนข้างนะ
ไปจุดที่บ้านก็ได้
ได้ครับได้ไม่ได้ครับ
แกเอาไว้ให้ใครถือเอาไว้ก่อนแล้วกัน ฮะเอาไปจุดที่บ้านก็ได้
แสดงว่าถูกหลายงวดติดนะนี่นะ
ไม่หรอกเดี๋ยวรับเสียบผลไม้จุดเลยแล้วเดี๋ยวเดินให้ดูพี่อ๋อนี่ก็อาจารย์ดนตรีฉันไม่มีดวงเวลาตามเขาไม่ถูกเวลาไม่ตามออกเธอก็ไปทำอยู่
จุดเลยครับ โอเค ครับ
นานแล้วเธอก็กลับมาทางนี้
ครับ
แล้วก็ตาอะไรก็ทำอยู่
เอางี้เปิ้ล
แต่เขาดีอย่างเขาให้เลยถูกก็ถูกผิดก็ผิด
ผิดก็ผิดเลย
อาจารย์แฮวต้องเข้าไปในบ้านดูเข้าไปเป็นไม่เอา
เลขสามตัวตรงๆไม่เอาก็ได้ว่าสาม
พี่อ๋อ นี่อยากให้ไปเข้าฝันพี่อ๋อไหว้เสร็จแล้วไปเข้าฝันแบบอย่างคนนั้นที่อยากแบบให้มีปฏิหารย์ไงอย่างกันพี่อ๋อ
นะเขาดูตลอด
เนาะ
ติดตามตลอดนะพี่อ๋อนี่
ถือไว้ก่อน เอาใส่
ครับ
ใครพูดอะไรได้ยินตัว
นี่
นี่เนี่ยมา
จริงนะเนี่ย
ฉันถ่ายนี่เอาไปแจกคนไปอ่านเอาใส่ถุงไว้
นะแจกวิทยาทานให้คน
คาถา
ก็ถ่ายคนวิทยาทาน
คาถาพญาเคก
แน่แฟนเธอถ่ายแป๊บเดียวฉันจะผ่านจะจดในกระถานี้ไม่รู้กี่วันแล้วฉันไปถ่ายมาได้
ไอ้ก็ถ่ายไม่ได้
<laughs> ครับผม
โอ้ส่อง
วิทยาทานไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุงไว้ก่อน
ใส่ถุงเลย เดี๋ยวถุงไว้ใครได้วิทยาทานเอาเลย
ครับครับครับ
ได้บุญด้วยกัน
เอาไปแจกเอาไปแจก
ได้แจกได้บุญด้วยกัน
เดี๋ยวให้น้องจี
ไม่เยอะถ้าหามันเสียเวลาใช่ไหมอ่านท่องให้เขาดู
นี่มีคุณแม่เขา
ดีได้ช่วยกันบุญ
ปริ้นออกมาให้ไว้แจกแล้วครับ
เออ
แจก
แจกได้บุญ
แล้วยังลืมถามเลยมาจากไหนแม่
สาครและ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
สุพรรณสองจังหวัดสมุทรสาครสุพรรณพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
นี่ ถูกกี่งวดแล้วนี่
ฉันก็ถูกเลยแต่มันไม่คุ้มแต่95ก็คุ้มหน่อยงวดนี้0616ก็ถูกงวดนั้นก็คุ้ม137
เพราะว่า137นั้นไปตรงกับเลข
ไม่มันเขียน
เนาะ
ให้อย่างนี้มันชัวร์แล้วไอ้ที่อะไร341นั่นมันกลับ431ฉันไม่ได้เงิน ได้22หน่อยที่ยายแม่สวยมาน่ะ
แม่สวยให้22กันเลย
ก็พอได้หน่อยแต่ฉันไม่ชอบ
ครับ ครับ
แม่สวยมา 600โอ้ย ถูกใบเดียว40,000
รางวัลละ 40,000 บาท
งวด 16เขาให้16หลายปีมาแล้ว เขาให้16หลายปีมาแล้ว เขาให้เลข 16
รางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลแห่งความดีรางวัลแห่งความดีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่
แม่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่แม่ก็สร้างบุญบารมีไงอ๋อ
โอ้ครับผม
สร้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปบ้านยายหอมหัวหนึ่งเนี่ย
สาธุสา นั่น
มาแล้ว บุญบาร
สาธุเด้อ
บุญความดีที่ได้ทำนี้นะให้อ๋อมีสุขภาพที่ดีจิตใจที่ดีสร้างบำเพ็ญประโยชน์ต่อไปเพื่อสถานที่นี้นะ
ครับผมแม่
ขอให้ร่ำให้รวยให้โดนรางวัลที่หนึ่งก็เขาว่าคนดูแลก็ขอให้สำเร็จแม่ก็อย่าติดตามบุญบารมีด้วยกันอะ
สาธุ สาธุ สาธุแม่คร
แบงค์ร้อยไปสัร้างบุญบารมีไป
บผมขอบคุณมากครับ
สร้างบุญบารมี
ซองแดงแล้วงวดนี้ขอบคุณมากครับมาให้แม่ กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยแม่เด้อจากที่ให้ลูกให้หลานนะ
อย่ามีบุญบารมีฉันเบอร์โทรศัพท์เธอฉันส่งโอนมาได้ตรุษจีน
ได้ ครับแม่ครับ
ฉันมีเดี๋ยวตรุษจีนฉัน
นะพี่แต่
นะ
โอนมาได้
พี่กดให้ถ่ายรูปหน่อยกดนะ
นี่เธอ
ที่ธูปของคุณแม่ดวงเฮง
ผมเปิด
แม่จี๊ด
แตกซะแล้วนะเดี๋ยวเราโอ้เนี่ยผ่ากลางด้วยเนี่ย
แม่จี๊ด เฮ้ยแม่จี๊ดแม่จี๊ด ไปเสี่ยงลอตเตอรี่เลยเสี่ยงแม่จี๊ดเผื่อโดนรางวัลใหญ่ๆแม่จี๊ดเขาเคยรางวัลที่4 มาแล้ว
แม่จิ๊ดไหนเนี่ยแป๊บ 8 โอ้เลขผมเลยนี่
แม่จี๊ดแม่จี๊ดเขามีดวง
825 โอ้โหธูปแตกด้วย
ฉันเคยไปพาเขาไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้วปีนู้นนะเขาฟุกรางวัลที่4ใบเขาได้ตั้ง40,000คนพาไม่ได้
รางวัลที่ 4ทั้งใบหนึ่งเลยนะเนี่ย
คนพาได้61ได้17ปีนั้นไปบ้านยายหอมหวนเนี่ย ยายหอมหวนให้ซื้อ17 ซื้อ
ก็จะได้พอๆกันแล้ววะเนาะ
16แต่น้องอ่ะลงทุนใต้ดินเป็นหมื่นได้กำไรน้อยนี่ลงทุนไม่กี่ร้อยได้เป็นเยอะ
ใช่ใช่ลงทุน100เดียวเนาะ
ดวง
อืม
ได้กำไร 4,000 เท่า
เออเราก็ทำบุญบารมีตลอดแจกเด็กเด็กอะไรไป
เนาะเนาะครับ ครับ
ไปไหว้พระธาตุพนมก็มาแล้วเหลืออาจารย์นอตตี้ยังไม่ได้เคยเข้าไปอะไรที่
เรื่อย
เดี๋ยวต้องได้ไปมีโอกาสได้กลับไปไหนนะ
กาฬสินธุ์ ยังไม่ได้นี่ก็ต้องรีบกลับวันที่7ที่8รถเขาไม่ว่าง
ครับ จากสมุทรปราการเดินทางมา
มีบุญบาเนี่ย ไม่มีบุญอะไรฉันก็นี่
สมุทรสาคร
จะไลน์แบบ
ครับ
สมุทรสาคร
โอนมาให้ช่วยจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆฉันไม่ได้มีเยอะหรอกแต่ฉันก็นิดๆหน่อยๆไป
ครับผมครับ ครับ ดูเอาแม่ดูเอาเวลาผมทำอะไรแม่อยากช่วยอะไรก็
นี่
ทักไปในไลน์เอา
เสียดายคนนั้นไม่มาแล้ว137อ่ะ และที่นับธูปได้34คู่กระดอกอ่ะ
เก็บ ครับ
มันออกกลับ431ฉันไม่ได้กลับ341นี่มันกลับ431เขาก็เก่ง
แกบอกว่าไปเลี้ยงหลานที่กรุงเทพ
นี่
อีกหลายเดือนจะได้มาแกว่างี้
ถ้า เขาเก่งนะแต่วันนั้นนับทูบคือต้องกลับเลขเราไม่ได้กลับไงอีกคนนั้นนับได้30คู่กระดอกมันออกกลับ431ฉันก็ไม่ถูกไงฉันถูกไอ้แม่สวยเลยสองสอง
ครับ อืม
ถูกสองสองแล้วมาอีกงวดหนึ่งเขาให้11แล้ว16ไม่ออกมาออกงวดที่แล้วไงใครจะไปตามดวง
อื ม
ก็เดี๋ยวผลไม้ก็ฝากเข้าไว้ตรงนี้
มันอยู่ที่ดวง
ครับ
ก่อน
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเอาไว้บนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอาออกมาลาครับเดี๋ยวค่อยเอามาลาครับ
เดี๋ยวดูเลขกันนี้ก่อน มาแล้วใจเย็นละจะรวยต้องใจเย็นหน่อย
นี่
จะรวยต้องใจเย็นโอ้โหงวดหน้าจะเบิ้ลเลยเหรอพญาเขต
สี่สี่
44
หิรัญ อ๋อเขาขยันเนี่ยทางอะไรเขาก็ทำเมียเขาก็ถ่าย YouTube เดี๋ยวเมียเขาจะ
แล้วเดี๋ยวค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดิน
พูดเร็วไปหน่อยเมียเขาแต่อ๋อเขาเข้าใจพูดตอนอยู่ดอตตี้เขาเข้าใจพูด
แล้วไอ้นั่นน่ะหมดยัง
<laughs>
ตอนแล้วอ๋อเขาอยู่อาจารย์ดอตตี้เขาเข้าใจพูดแต่แฟนเขาจะพูดเร็วไปหน่อย
<laughs> ธรรมดาเนาะสไตล์ใครสไตล์มันแม่
ใช่ก็บ้านนอกกันเงี้ยก็พูดกันแบบบ้านนอก
ครับใช่พูดนอกๆนอกไปเลยครับ
รัชนี
ครับ
แต่อ๋อนี่เขาประสบการณ์เยอะ
เยอะหน่อย
ทำตั้งน็อตตี้จนอะไรหลายที่
<laughs> ไปทั่วกับทั่วประเทศแล้วแม่ครับ
ยายอะไรยายแมวยายอะไรเข้าทรงแกก็ไปไม่ใช่เหรอที่ทรงยายแมวอะไรนั่นก็เหมือนกันที่ทรงกุมารน่ะ
ไปไป ครับ ครับ ครับ
มีบารมีอะแบ่งให้คนอื่นถูกใช่
ตอนแรก แกจะวิ่งหนีผมนะไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายกลัวอั้นมา
ใช่เธอบอกว่า ไม่มันอันไม่อันมันอยู่ที่เจ้ามือแต่นี้เธอให้เขาไปคนอื่นที่เขาประสบทุกข์เขาได้ไป
ผม ก็ได้บุญด้วยกัน
นิดๆหน่อยๆห้อยแขนเธอไปเนี่ยมันก็ได้บุญแต่นี้บางคนไม่คิดโอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวเลขฉันไม่ออกให้เธอไปไม่ใช่ยิ่งบารมีเยอะจำไอ้โจสุรินทร์นิวป่ะ
ครับได้บุญด้วยกัน เออ เออ ครับ
มันให้คนถูกอะไรเนี่ยมันไม่เห็นห่วงกลาง
ไม่หวงเขาไม่หวง
มันแล้วแต่บุญไงแต่งวดนี้มันก็ถูกลอตเตอรี่16มันตามมาตลอด
แล้วแต่บุญครับแล้วแต่บุญ เออ
มันไม่ต้องไปห่วงเราทำงี้เพื่อให้ทานบารมีคนอื่นเขาจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อเรื่องเขาเราไปบังคับไม่ได้
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
ถ้าเขาซื้อดวงสมพงษ์กับเราเขาก็ได้เงินไป
แต่ล่าสุดนี้น่าจะเห็นทันเนาะ706เนาะ
แล้วแต่
442ว่า442
เมื่อวานพี่เขาได้ไป300,000กว่าโอ้โหสุดยอด
ที่ว่า 706ที่จะไม่เห็นทีหลังที่เอาพวงมาลัยมาเยอะๆอย่างคนนั้นเขาอยู่ไกลอยู่จังหวัดไหนอะที่ว่าอยู่ไกลแล้วเขาจุดได้706อะ
อืม ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งก็ได้
อืม
ดวงเขาอะ
ไปนั่งรอร่มก่อนแม่
ดวงเขามี นี่อะไรเลขอะไรเนี่ย
แล้วนะครับมาแล้วเลขของคุณแม่
จะลงสี่อะไร จะลงสี่อะไร
ดวงเฮง
จะลงสี่อะไร
น่าจะเป็น2นะแม่
ตรงนี้แต่คงไม่เข้ามา
มันก็สวยหมด443นึงไงวะ
442 443น่าจะเป็นไปได้
443 443ยังซื้อลอตเตอรี่ใบยายป้าแตนลุงพลน่ะ
ครับ
ฉันดูใน YouTube ถูกงวดไหนไม่รู้ รางวัลที่3 2ใบเขาก็ยังมีบุญ
นี่ก็ดูทั้งวันดูนู่นดูเนี่ย
443
ครับ
พี่อ๋อมาเราพูดเราได้ยินเนี่ยก็บอกพี่อ๋อตัวจริงเนี่ย
ดูเป็น ดูเป็นความเพลิดเพลินเอาก็ได้เนาะ
ดูนะเราไปเห็นตัวจริง
เรามีดวง
ครับ
แล้ว
ก็ถูก
ดูเรื่องชอบตัวไหนก็ซื้อเอาตาม
นี่ ที่จริงไอ้คนนั้นน่ะทรงเที่ยวแรกอะที่จริงฉันน่าจะซื้อ137จะ500ฉันก็ได้50,000ฉันก็เอาสนุกสนุกไม่ได้โลภอะไรเอา100ได้10,000ก็ยังดี
โอ้ยังดียังดี
แล้วก็มาถูกข้างล่างอะไร22อีกงวดที่ออก37ฉันซื้อ38ไม่ได้ มันได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้น
<laughs> ครับครับ
นี่ก็ได้หวยลาเมื่อวันก่อนเนี่ยที่มันมาโหเล่นอะไรอะ เล่นอะไร26เล่นรัฐบาลพอสอบฝรั่งไม่ออกก็ตามลาวหน่อยแล้วก็อะไรเนี่ยก็ได้ลาวทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
แต่มันถูกไม่เยอะเลยเราไม่โลภค่อยๆเป็นค่อยไปก่อน
ครับครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไปต้องสร้างสะสมบุญบารมีเยอะ
นี่ครับ FC ขอตัวจริงแฟนคลับแฟนตัวจริงครับ แฟนตัวยงของผม
จะติดตามตั้งแต่อาจารย์น็อตตี้มาแล้วน็อตตี้น็อตตี้
นะ นะงวดนี้คุณแม่จุดได้443นะ
ตั้งแต่อาจารย์นอตตี้แล้ว
ครับ
แต่นอตตี้ฉันยอมรับเขาดีอ๋อ
สุดยอดครับอาจารย์นตตี้
เพราะว่าไงอ่ะเขาไม่ปิดบังเขาให้เลยเราจะได้ เราก็ล่มใช่ไหมน่ะ
เริ่ม
นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับ
มาที่
ไปจะไปดูนี่จะไป
แนวทางของคุณแม่ดวงเฮงถูกกับช่องเรามาโดยตลอดไม่ว่าเราจะไปทางไหนไม่ว่าจะไปอยู่กับอาจารย์นตตี้ ถ่ายทั่วๆไปถ่ายสุรินทร์มาคุณแม่ก็ตามดูตลอดแล้วก็ได้โชคกับเราบ่อยๆบ่อยครั้งนะครับวันนี้ก็กลับมาให้
บุญบารมี
สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะแม่เป็นซองแดงด้วย ขอบคุณมากครับนะได้มา
เดี๋ยวค่อยมาลาเดี๋ยวขึ้น
จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยมาลาแม่ อะไรก็ถือยากๆก็ไม่ต้องเอาไปแม่ฝากไว้ใต้นี้ก่อนก็ได้ครับ ไว้บนนี้ก็ได้
เรามีบุญบารมีเราไม่ทิ้งเธอหรอก
ครับแม่
พี่อ้อ
ต้องแบ่งปัน
ฮะ
คำว่าเขกน้อยหมายความว่าไงฮะ
ให้เธอเพราะเธอทำความ
มันเป็นชื่อแม่น้ำชื่อหมู่บ้านครับ
อ๋อเขกน้อยเหรอ
ครับหมู่บ้านเขกน้อยอยู่เนี่ยที่ผมไปพักอยู่นี่นะแม่ก็
อ๋อเขกน้อย ก็จะวางน้ำ
ครับ
ถ้าฉันมีบุญบารมีโดนวันใหญ่ๆฉันไม่ทิ้งแกหรอกฉันให้
เขกอ๋อเขกน้อยอ๋อ
จ้าขอบคุณแม่
แกค่าขนมหับจะให้เราสร้างบุญบารมีกับคนที่
ครับ ครับ
ที่ทำบุญเนี่ยเรา
ทำความดีแต่เธอมานี่เธอไม่ได้ว่าว่างดังแต่มาช่วยให้สถานที่นี้
ช่วยทุกอย่าง
นี่ก็เห็นความจริงเรา
คนได้มากราบไหว้
ครับผม
ทำไว้เราก็เขายินดีอ่ะ
มันก็โอเคแล้วไป
ยินดีมากยินดีมากครับ
เราก็ดีเจอพี่คนนี้ขนลุกเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ เงือขนลุกเลย
ขนลุกเลยคือดีใจอ่ะได้
ไปครับ ครับดีใจดีใจครับ
เจอขนลุกดีใจด้วยว่าบุญด้วยกันมันทำให้เราได้
ครับ อืม
ทำกันได้มาเจอกันเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
ครับครับ
พูดแล้วขนลุก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ชันเลยเนี่ยขึ้นเนี่ย
ขึ้นเลยแล้วขนลุกเลยเดียว
เนี่ยขนลุกเลยมัน
โอ้โหดูครับ
คือพูดกันนะไม่ได้คิดเลยนะมันคือมัน
อืม ตื้นตันใจ
ออกขึ้นมาเลยพึบเลยโอ้โหแบบขนลุกเลยที่ว่าปื้มปิตินะ
พึบเลย นะ ขอบคุณมากครับคุณลุงครับมาดูเลขคุณ
ครับขอบคุณครับ
คุณแม่ดวงเฮง ถูกกับช่องเราบ่อยครั้ง โอเคนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้443ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนี ชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube ในงวดวันที่ 17 มกราคม 69อะไรเหมือนกันแท้ อะไรตรงกันเลย
เลขเหมือนกันค่ะ
เลขเหมือนกันมาได้กับคุณแม่เมื่อกี้นี่
จ้า
โอ้ เอาขอให้โชคดีนะพี่เด้อเลขใครเลขมันนะครับดวงใครดวงมันเนาะ ลองตามแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ